สวัสดีค่ะเบญนิสสันค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่สยามนิสสันทวีทรัพย์สาขาสะพานใหม่นะคะ วันนี้เบนมีนัดส่งมอบนะคะให้กับลูกค้านะคะ ชื่อพี่หน่อยนะคะ ลูกค้าอยู่ที่อำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ รุ่นที่จะไปส่งมอบในวันนี้นะคะ ก็เป็นรุ่น NavaraMC นะคะ สี่ ประตู Calibre เกียร์ออโต้นะคะ เจ็ด สปีดค่ะ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ก็เครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสาม ดีเซลใหม่นะคะ ให้กำลังแรงม้า หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรเลยค่ะ ก็ คันนี้นะคะ ก็รูปลักษณ์ภายนอกนะคะ ก็ดูสวยหรูโฉบเฉี่ยวนะคะ ตกแต่งด้วยวัสดุโครเมียมนะคะ ทั้งในส่วนของกระจังหน้าแล้วก็ด้ามมือเปิดนะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยวเราออกเดินทางกันนะคะ เบนเก็บภาพบรรยากาศการส่งมอบมาให้ชมกันค่ะ ตอนนี้นะคะเบนก็เดินทางมาถึงอำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทราเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อีกประมาณ สาม กิโลนะคะ ก็จะถึงบ้านลูกค้าแล้ว ขออนุญาตแวะปั๊มแป๊บหนึ่งนะคะ ตอนนี้รถ Navara ของเรานะคะ ก็พร้อมส่งมอบแล้วเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศการส่งมอบกันที่บ้านลูกค้านะคะ ค่ะนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาพบกับพี่หน่อยนะคะ สวัสดีค่ะพี่หน่อย
สวัสดีค่ะ
จ้าไม่ทราบว่าพี่หน่อยอ่ะพบเจอน้องเบนจากที่ช่องทางไหนคะพี่
อ๋อ เพจเฟซบุ๊กค่ะ
จากทาง Facebook นะคะ
ใช่ค่ะ
ก็เปิดมาก็เจอน้องเบนเลยหรือว่าได้ดูอะไรหลายๆ
ก็ ก็คือพอดีโชคดีคือเด้งมาเป็นเพจแรก
เป็นเพจน้องเบนเพจแรกเลยนะคะโอเคค่ะ
ใช่ ค่ะ <chuckles>
แล้วเป็นไงบ้างคะพี่รถสวยถูกใจไหมคะ
อ่าถูกใจค่ะ
จ้าสวยถูกใจ
สวยกว่าที่คาดคิดไว้ค่ะ <chuckles>
<laughs> สวยกว่าที่คาดคิดไว้ของแถมอะไรทุกอย่างให้ครบนะคะพี่
ค่ะ ค่ะ ให้ครบค่ะ
จ้าแล้วการจัดไฟแนนซ์ล่ะคะพี่ยากไหมเอ่ย
อ๋อ ไม่ยากค่ะ มาถึงบ้านก็คุยตกลงกันแป๊บเดียวค่ะ เซ็นสัญญาก็ไม่ยาก
ค่ะ ไฟแนนซ์มาเซ็นให้ถึงที่บ้านเลยนะคะ
ใช่มาถึงที่บ้านค่ะ
จ้าขออนุญาตถามนิดนึงนะคะทำไมถึงตัดสินใจซื้อกับน้องเบนคะพี่หน่อย
ค่ะ อ๋อ ก็คือ บริการดีอะค่ะ ให้คำปรึกษาชัดเจนแล้วก็คือของแถมแบบก็ดีอะค่ะ ก็ถูกใจอะค่ะ
ถูกใจเลยนะคะพี่
ค่ะ
ก็ขอขอบคุณพี่หน่อยมากเลยนะคะ
ค่ะ
ขอให้เฮงๆรวยๆนะคะเอารถไปขนเงินขนทองนะคะพี่ค่ะก็สำหรับลูกค้านะคะที่สนใจนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็สามารถติดต่อเข้ามาที่เบนได้เลยนะคะ วันนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ